ครับผมขอสรุปเหตุการณ์ สำคัญ ในพื้นที่รับผิดชอบของกองพลทหารม้า ที่2รักษาพระองค์ในวันที่13และ14พฤษภาคม53ซึ่งได้เกิด เหตุการณ์ขึ้นก็คือผมได้รับคำสั่งให้ตั้งด่านสกัดกั้น บริเวณถนนวิทยุ ถนนพระราม4ตั้งแต่วันที่13พฤษภาคม53เวลา 18:00 เสร็จแล้วหน่วยของผมได้ถูกกองกำลังติดอาวุธ ปิดล้อม ที่ถนน วิทยุ บริเวณตรงข้ามสวนลุมไนท์พลาซ่า เนื่องจากเป็นเวลากลางคืน ผมเกรงว่าถ้าหากว่า เราปฏิบัติตาม ที่เราวางแผนไว้อย่างเคร่งครัด จะทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก เราก็เลย ถอนตัว เข้าไปวางกำลัง บริเวณสวนลุมไนท์พลาซ่า แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ถูกกดดัน ด้วยการเอากำลัง มาปิดล้อม ยิงพลุประทัด และยิงอาวุธสงคราม เข้าใส่หน่วยของเรา ตลอดทั้งคืน เช้าวันที่14พฤษภา ผมได้จัดกำลังคลี่คลายสถานการณ์ บริเวณสวนลุมไนท์พลาซ่า และสะพานลอยไทยเบลเยียม บริเวณสวนลุมไนท์พลาซ่า มีกองกำลังติดอาวุธ จำนวนประมาณ20คน ยิงอาวุธสงคราม มาจาก สวนลุมพินี หน่วยจึงเข้าที่กำบัง และยิงอาวุธตอบโต้ เข้าใส่กองกำลังติดอาวุธในสวนลุมพินี ตามความจำเป็น โดยการยิง ก็คือจะยิงเมื่อถูกยิง จากอาวุธสงครามมาก่อน และยิงเป็นนัด ไปยังผู้ที่ยิงอาวุธสงคราม เท่านั้น แล้วการยิงก็จะยิง ในระดับต่ำ เพื่อให้ถูกขาหรือหัวเข่า เท่านั้น เวลา 14 นาฬิกากองกำลังติดอาวุธ ก็ได้ขว้างระเบิด และเผารถตำรวจ ที่หน้าสวนลุมพินี ทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวน7คน เวลา 15 นาฬิกากองกำลังติดอาวุธก็ได้ถอนตัวออกไป หน่วยจึงถอนตัวออกไป รวมกำลังที่บริเวณสะพานไทยเบลเยียม เวลา 16 นาฬิกา ได้รับรายงานว่า มีกองกำลังติดอาวุธ ทะเลาะกัน และมีการยิงกันภายในสวนลุมพินี ต่อไปเหตุการณ์บริเวณ สะพานไทยเบลเยียม เวลา 13:30 น.โดยได้กดดันกองกำลังติดอาวุธ ไปตาม ด่านพระราม 4 เวลา 14:45 น.กองกำลังติดอาวุธได้ใช้อาวุธสงคราม และปืนพก ยิงใส่กำลังพลของหน่วย หน่วยจึงตอบโต้ตามขั้นตอน จนกระทั่งถึงแก๊สน้ำตาและกระสุนยาง และกดดันกองกำลังติดอาวุธ ถอนตัวออกไปตามถนนพระราม 4 เวลา 15:30 น.กองกำลังติดอาวุธเผายางรถยนต์ และรถน้ำ บริเวณหน้าปั๊มน้ำมัน บริเวณบ่อนไก่ เวลา 16 นาฬิกา มีประชาชน ไม่พอใจจากการกระทำของกองกำลังติดอาวุธ เพราะเกรงว่าจะลุกลาม ไหม้บ้านของตนเอง จึงเอาอาวุธปืนไล่ยิงกองกำลังติดอาวุธ เวลา 16:30 น.หน่วยพิจารณาแล้วว่าใกล้จะเวลา ค่ำมืด หากปล่อยให้สถานการณ์ลุกลาม อาจจะไม่สามารถระงับเหตุการณ์ได้ หน่วยจึงได้ติดตาม เข้าไปแล้วก็ถูกกองกำลังติดอาวุธ ยิงด้วยอาวุธสงคราม หน่วยจึงได้ปฏิบัติตามขั้นตอน และสามารถเข้าจับกลุ่มกองกำลังติดอาวุธได้ จำนวน 30 คน พร้อมเสื้อเกราะจำนวน 2 ตัว แล้วก็อาวุธต่างๆอีกจำนวนหลายรายการ ตลอดการปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม 53 จนถึง 14 พฤษภาคม 53 หน่วยถูกยิงด้วยเครื่องยิงลูกระเบิด M79 ตลอดแนวจำนวน 29 นัด จะเห็นได้ว่า หน่วยได้ใช้มาตรการ ตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วก็ได้กำชับกำลังพล จะไม่มีการ ยิงตอบโต้นอกจาก จำเป็นเท่านั้นแล้วก็การยิงก็จะไม่มีการยิงที่ลำตัวก็คือจะยิง ไปที่ขาเท่านั้น จะยิงต่อเมื่อเห็นกองกำลังติดอาวุธ ซึ่งจะเป็นไปตามขั้นตอนที่ศอฉ.กำหนดไว้ผมขอสรุปเหตุการณ์ในด้านกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์แต่เพียงเท่านี้ครับ